สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูพราวบุษกรเข้าใจการค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนอธิบายลักษณะของคำที่อยู่ในมาตรากบ สอง นักเรียนจำแนกส่วนประกอบของคำที่อยู่ในมาตรากบค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ มาตรากบหรือแม่กบนะคะ คือคำที่มีเสียงบอเป็นตัวสะกด และมีพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงบอด้วยนะคะ ก็คือ ปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ มาตรากบนะคะนักเรียนที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็คือบอใบไม้เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ รูปภาพจะสื่อถึงคำคำนั้นว่าคำนั้นอ่านว่าอย่างไรนะคะเอาเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย อันนี้รูปฉาบนะคะ อ่านว่าฉาบ เขียนได้ว่าฉาบค่ะ นี่รูปอะไรคะ รูปตะขาบนะคะ อ่านว่าตะขาบ เขียนได้ว่าตะขาบนะคะ อันนี้นะนี่นะคะคือรูปบวบนั่นเองค่ะ อ่านได้ว่าบวบ เขียนได้ว่าบวบ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ถ้าตัวสะกดตรงตามมาตราบอใบไม้ คำอ่านบอใบไม้สะกด เวลาเขียนก็จะเป็นบอใบไม้สะกดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูคำที่บอใบไม้สะกดกันค่ะ กราบ จอบ ดาบ ตับ หาบ หีบ กุหลาบ ตลับยา ตะเกียบ ตะขบ แมลงสาบ เล็บมือค่ะ อ่าต่อมาเรามาดูมาตรากบนะคะ ที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็คือ ปอปานั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้รูปอะไรคะ ฮิปโปใช่ไหมคะ ฮิปโปอ่านว่าฮิปโป เขียนได้ว่าฮิปโป เวลาเขียนคำอ่านนะคะ ฮิปก็คือบอใบไม้เป็นตัวสะกด แต่เวลาเขียนนะคะนักเรียน ก็คือเป็นปอปานะคะ คำที่ปอปลาสะกดนะคะนักเรียน เทป ธูป ลิปสติก แล้วก็คำว่าแอปเปิลนะคะ มาตรากบที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราอีกนะคะ ก็คือพอพานค่ะ อ่า รูปนี้คือรูปอะไรคะ ทัพพีนั่นเองค่ะ อ่านว่าทัพพี เขียนได้ว่าทัพพีนะคะ คำว่าทับนะคะ คำอ่านเป็นบอใบไม้สะกด แต่เวลาเขียนคำว่าทับต้องเป็นพอพานเป็นตัวสะกดนะคะ คำที่พอพานสะกดนะคะ โทรศัพท์ ภาพยนตร์ สุขภาพ เสื้อชูชีพค่ะ คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราอีกนะคะ ก็คือ ฟอฟันค่ะ นี่ก็คือรูปยีราฟนะคะ อ่านว่ายีราฟ เขียนได้ว่ายีราฟนะคะ คำที่ฟอฟันสะกดค่ะ ไมโครเวฟ กราฟแท่ง คำว่าลิฟต์ค่ะ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ในแม่กบอีกก็คือ พอสำเภาค่ะ นี่คือรูปรูปอะไรคะ อ่านว่าโลภ เขียนได้ว่าโลภนะคะ คำว่าโลภคำอ่านนะคะบอยใบไม้สะกด แต่เวลาเขียนคำว่าโลภเราต้องเป็นพอสำเภาสะกดนะคะ ซึ่งเป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ อ่า เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ ฉาบอ่านว่าฉาบ ตะขาบอ่านว่าตะขาบ บวบอ่านว่าบวบ ฮิปโปอ่านว่าฮิปโป ทัพพีอ่านว่าทัพพี ยีราฟอ่านว่ายีราฟ โลภอ่านว่าโลภนะคะ อันนี้คือการฝึกอ่านคำนะคะนักเรียน เรามาสรุปกันค่ะ มาตรากบที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราก็คือบอใบไม้นะคะ เช่นคำว่ากุหลาบ ตะเกียบ จอบ ตะขาบค่ะ ส่วนมาตรากบที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราก็คือ ปอปลา อย่างเช่น ธูป พอพาน เช่น โทรศัพท์ ฟอฟัน เช่น ยีราฟ พอสำเภา เช่นคำว่า โลภนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมค่ะ คุณครูให้นักเรียนเขียนคำจากคำอ่านที่คุณครูกำหนดให้นะคะนักเรียน ตัวอย่างเช่น คุณครูให้คำอ่านคำว่าโทรศัพท์นะคะ เวลาเขียนนะคะ เขียนได้ว่าก็คือคำว่าโทรศัพท์ ซึ่งคำว่าศัพท์ก็คือจะเป็นพอพานเป็นตัวสะกดนะคะ คุณครูมีให้ห้าคำนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้ถูกต้อง ถ้านักเรียนไม่เข้าใจดูในคลิปวิดีโอของครูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอาวันนี้คุณครูสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน วันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ